มาพี่น้องกินข้าวเด้อ
คนหลอกคนหล่อนะไปทางไหนนอนบ่
มาแล้วก็ นอนเสือบไปนี่หิวข้าว กินแกงปลาดุกนางอ้นผลแกงปลาดุกใส่หน่อส้ม มามามา กินข้าวน้ำกันข้าวน้ำกัน ก็อยากข้าวเป็นเพียๆมันนี่เป็นบุม่วนเลยแล้วมันนี่นะ จะเป็นอะไร เป็นไม่เมื่อยเป็นเพียๆพี่น้องเอ้ยไม่มอนนะ
เหียบริกดยัง แซ่บอยู่เลย แซ่บเลย
มันก็สุดแซ่บแกงปลาใส่หน่อส้มนี่แหละ
อืม แซ่บที่ไรนะคุณเช้า
ไข่เต็มท้อง
บักเมฆหน่อยนะรับแล้วมันมาหยาขนมเดียวนะ
ได้
เขานอนน้ำมันให้มันตื่นมานะครับซบซบสกรับอีก อันว่ามีผู้นอนน้ำหัน หายว่ากย่างออกมาโลด
เหงามา
เออ
นอนน้ำเพิ่น ตบเพิ่นก็มาตื่นนะคะ
คันนอนน้ำน้ำเพิ่นเลยนอนหึงเลยแหละ
บ่มักนอนผู้เดียว
อืม บ่ตบกันถ้ามันมันเห็นว่าเขานอนอยู่ในขางหันมีคนนอนในขางบ่เป็นหยัง
เออตะกี้เขาเบิ่งในคลิปอันตอนไม้เนาะ อันนี้ได้ออกดูๆเนาะเดี๋ยวนะฮักเนาะเขาเลยโอ้ยจะออนเด้
เอาออก เอาออกละ ทานเอาสูง
มาเด้อแซ่บๆกันเด้อลูกหลานเอ้ย น้องสาวข่อยบ่กินแกงปลาดุก มายาม
กิโล
เจ้าหึงมานั่งน้ำนักว่าเห็นนักว่า
บ่บ่บ่
บ่กินกันนะ
บ่ได้อายคนเถอะ
<laughs> อายคนว่าซั่น
อายนะอายก็
อายเพีย
อายก็
อายกล้อง
เออกูเบิ่งคอยถืออันนี้นะ คอยถืออันนี้มาเรือจะห่อนี่แหละเบิ่ง เจ้าเห็ดอยู่บ่ปีนี่นะ
อีหยังขนมข้าวต้มมาให้กินเนี่ย
ฮะ เรือสำนีแหละบ่อุ่นมานะ คอยเห็ดลายอยู่ตอนเห็ดละแบ่งคอยบ่ได้กิน
อืม อีอ้อนมันบ่เฮ็ด
คอยแบ่งมันให้ผู้นั้นผู้นี้
ก็อยากกินขนมมันนี่แหละ ห่อเองล่ะว่ะ
คอยเห็ดกระต้มมันนะนะกระต้มหมัดนะดิ ก็ใส่ถั่วดำเขากำแซ่บแซ่บให้ได้คนบ่คือบ่ว่าสิได้มาพี่ก็ฮุบให้กับเจ้า
อืม
ห่านห่อ
ก็อยากกินขนมมันนี่แหละ
ห่านห่อเลย
คอยละห่อละ
แล้วก็ต้มผัด
ห่อก็ย่าเรื่องนั่นแหละอุ่นมันน่ะ
นั่นเหนื่อยได้ของขนม
อยู่ผู้เดียวกันยังห่อค่ะ
อืม
เขาดักเผ็ดไหม
ดุนะ
บอกมันมันไม่อยากซื้อ
อยู่ผู้เดียวก็ห่อ
ดู ดูสมองอื่นมา
เขาอึ้มเมื่อหรือเปล่า
อยู่เลยแหละ
เอออยู่เลยมาเลยบ่
อืม
อืม
ติดคออะ อยู่เลย
อืม
อยู่เสร็จแล้ว มาพร้อมกันกับเสือกับสน
มาอยู่พี่แล้วเฮ็ดเวียกสวรรค์แล้วบัดนี้
อืม
ถูกถูกมาให้
อืมแซ่บดีเนาะ
แซ่บปะ
อืม
พอเราพอเห็ดใช้ถั่วเหลืองให้แซ่บ
บ่คนมักใจนี่แหละ
บะ พอหมักถั่วเหลืองมันนุ่มๆถั่วเหลืองแล้วมันนุ่มๆ
ใจมะพร้าวนี่แซ่บ อืมผู้ใหญ่ใจมะพร้าวแซ่บ
ป้าเห็ดเป็นร้อยกว่าอันไม่ได้คนไปใหายคนนั่น แบ่งผู้นั้นผู้นี้
ป้าก็ฮะอาจจะโทรบอกแล้วที่ได้ไปเอามากินดอกว่าเอามาให้ก็ได้
ป้า
อืม
จะสวรรค์
ระหว่างระหว่างอันจะไปเอามากินคาโรดเจ้าเมื่อเธอได้แล้ว
กับซื้อกินซื้อกินดีกว่า
มันเท่าไร จะเอาผลิตทำน้ำมันรถสามสิบพันกีบ อืม
ไกลบ่ไกลเนาะ
จะสิเปลืองพี่เหรอ น้ำมันรถ
ลูกไปได้ยังไงไป แล้วลูกไป
บอกกันหูว่าเอ้ยขอสิไปเด้อขอห่อให้กินอยู่แล้ว
ห่อขนมขนมหลายเด้อมาเอามากินเด้อสิไปดอก
อ้าวพี่ดีกับเธออด น้ำมันรถจะไปเมื่อเธอได้แหละ
โอ้ย คอยสมได้พระเอิบเด้อคอยซื้อเอาโลดสิบสามพัน
เขาจ้างโดยสารเถอะ
เนาะเขาบ่มักซื้อเด้ออดเขามักเห็ดเองได้
เก้ย
บ่พื้นอีแม่สินั่นบืนไปเอาในขนมน้ำเจ้า
สิบพันกับสี่อันสิบพันเขาขาย
ที่อันกระยาและสำนักกะอิ่มแหละ
มีแต่แป้งได้
เออ
มีแต่แป้งไหนบ่ได้ไปกินไหนก็ซื้อ
ไม่ได้แซ่บ
ไปซื้อแล้ว
สำนักกะอิ่มแล้ว
เขาห่อขายอ่ะ ซื้อสามพันก็ยังบ่อิ่ม
ลุงเอ้ย
เขามักอันนั้นกระต้มอันกระต้มตัดอันเห็ดอันถั่วดำใส่อันข้าวกำนะข้าวกำแซ่บแซ่บยังเครื่องโลอยู่เฮือน
อืม อืม
เอาห่อครึ่งหนึ่ง เอามาปนกับข้าวเหนียว
ข้าวต้มมัดนะใส่น้ำถั่วดำ
เออในใส่ถั่วดำถั่วอันนั้นได้บ่แม่นถั่วดำอันนั้นอันนั้นได้ถั่วก็จะปนกันอันนั้นมันมีถั่ว
โอ้ย ตานี่แหละ ยังยังแล้วตามาใส่เบิ่งเฮ็ด
น้อยๆยังปนๆกันสี่ห้าอย่างได้ แต่แซ่บแซ่บ
ก่อนตา
มันไม่เห็นข้าวต้มตัดบาดเนี่ย แซ่บ ใส่อีหยังมันแดงๆแบบนี้นะ
เออ
เขาจะมันแดงแป้งมันแดงในใส่ยัง
เออ
เออสมอื้อขันจะก็บอกอื้อ อืม
แต่คนมักแท้ๆขั้นใช้อันมันม่วงค่ะแซ่บมันสินุ่ม
พ่อมันยังแซ่บ
ค่ะ ใส่กะทิน้ำได้แป้ง
ใส่กะทินำแบบ อืม
มันเห็ดให้นุ่ม มันเห็ดให้เฮาละอม
เอาน้ำกะทิคั่นใส่ อืม
กรอกกะทิใส่เฮาบ่ได้ใส่น้ำเฮาใส่กะทิ
จางเห็ดเนาะ
คั่นคั่นใส่กับอันนั้นแหละเฮามักตัวใดคั่นใส่ตัวนั้นแต่ว่าเฮาต้องใส่กะทิ มันเฮ็ดให้แป้งนุ่ม
อืม
ข้อยบ่คิดว่าข้อยสิได้มาพี่บ่ได้คิดแม้แต่น้อย
หาแขนมันห่วยแน่
ก็มาแล้วมาหลินน้ำลูกน้ำหลาน
เอามานี่เอามานี่
บ่มาจักเทื่อ
มันมันบ่พอสิได้มาคันบ่เป็นเวียกเป็นงานบ่ได้มาได้คนน่ะ เออ
มันเฮิงมาเทื่อหนึ่งเป็นเพียงเหมือนสิมาคู่มื้อ
มันบ่พอสิได้มาว่าซั่นซะข้อยบ่ได้มาเซโนในเจ้าจักปีเลย หลายปีแล้วข้อยบ่มาเซโน
เออก็โดนแหล้ว
เออคักเนาะพากันมาอยู่แบบนี้นะคักเลยนี่นะ
ค่ะบ่
เออเป็นระบบระเบียบ เก่งนะมียิงหาได้สำนี้เนาะ เออข้อยบ่ได้แพ้จะได้อดเลย
โอ้ย เก่งคือกันแหละเจ้า
ข้อยบ่เก่ง ลูกอีหล่าขนมนี่ลูกกินไหมลูก
เก่งคนละแบบ เจ้าก็เก่งแบบของเจ้า ข่อยก็เก่งในแบบของข่อย
หมู่บ้านนี่ทางเปล่าหมู่บ้านก็จะอยากตาย
อืม
เขาก็สิตายป้าสมบัติอย่าได้วะ เออ ยังบ่แล้วค่ะ
เอาไม่แค้นน้อยมาลูก
ออกมาสร้างสวน
ตัดแล้วหญ้าแต่มันอยู่ในแคมหัวแล้วจักมันตัดบ่ได้มันต้องเอาเท้าเอง คือคืออยากให้มันงามในตาหั่นนะบ่อยากบ่อยากให้มันมายุมายิหั่นนะแล้วทางออก
เก่งแท้ๆตอนหงายเองก็เป็น ความเก่งนะ
ก็จะ ก็จะสิตาย ก็จะสิตาย
เบิ่งคนมันสิส่งบางคนสิจับมันเรื่อยอันตัดฮะ มันบ่คือแท้ๆยังเฮ็ดได้
บ่คือบ่
บ่บ่คือ
บ่คือจะบอกเฮ็ดได้เบิดได้
อืมก็ยังเป็น
เฮ็ด
ตัดหญ้าเนาะ
เฮ็ดได้
ข่อยบ่เป็นข่อย
มันขึ้นกับคนอยากจับเห็ด
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้บ่ได้ใช้แล้วได้รุ่นอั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 นแบตเตอรี่นะใส่อยู่อันล้อเข็นได้เดี๋ยวนี้
ถูกนะบ่
สุกเอา
เออ
เอารุ่นสุกเดี๋ยวนี้
ค่อยนะค่อยค่อยบ่จับตัดแต่ขอยขย่านมันโค้งมันยังถึงแข้งถึงขา
น้ำอิดกะย่านเขาใส่หมวกกันน็อกเอา เอาใส่หมวกกันน็อกแล้วก็ใส่เกิบบูท
ย่านเท่านั้นแหละย่าน
คอยเห็ดไปแล้ว
ไป เบิดเลย
เห็ดไปเห็ดมาเห็ดมาเห็ดไปกันหรือ
เดี๋ยวมาอีก
จับอยู่เรื่อยแล้วก็ลืมเนาะ
เออจับเรื่อยๆเรื่อยๆเลยก็ลืมอิดเขาก็บ่เป็นเฮ็ด มันบ่มีผู้เฮ็ดเด้บาดนี้เจ้าก็ต้องเฮ็ด
ข่อยนี่มีแต่จ้างอย่างเดียวข่อย เป็นทางเฮ็ดนี่มีจ้างบ่เป็นเฮ็ดเอง
จ้างแน่เฮ็ดเองแน่ ทำอิดเฮาบ่ฮู้เฮ็ดเฮาก็จ้าง เฮาฮู้เฮ็ดเราก็เฮ็ดเอง ใช้ดอกของตากเครื่องก็อึดมาหอยเนาะ
โอ้ยตากเพียงก็พอแห้งดอก แดดตกแดดตกอยู่
เครื่องน้อยเปลืองนี่นะ
ต้องไปซักมือเพื่อนเอา
ไม่ขี้คร้านซักเครื่องนะสามมื้อซัก
ซักมือก็ได้ลูกเขาใส่เครื่องเปลือง
ข่อยน่ะคือเอาเสื้อผ้าข่อยทิศหนึ่งซักเท่านึงเต็มตะกร้าจ้ะ
ขี้คร้านขี้คร้านมันเว้าได้สัก
เอามาพี่ลูกมาหอยจังเลยฝนตกเนี่ยเก็บมาโลด
จ้าจะพูนจักพ้นตกจะกู้อีกแล้วนะ นอนตื่นมาก็คืออยากเข่า ปกติเขาบอกกินข้าวตอนนี้นะเมื่อนี้ กินข้าว
แค่เจ้ากินกินแค่เจ้ากินโมงนี่ตอนแรกเจ้าก็บ่อยากเลยนี่เนาะ
อยากกับแปดโมงกลางคืน แปดโมงเก้าโมง
จำได้ จำได้
อืมฉันกินตอนนี้เลยนะ เมื่อคืนก็อยากรู้ว่าอด ลงกินข้าวว่ามันก็อดเอาสลักว่ะ กินข้าวตะเวนนะ กินข้าวตะเวนไปเลยนะ ดึกเลยคืออยาก เมื่อคืนปกติ นอนดึกเมื่อคืนนอนบ่หลับ สร้างเป็น ผู้เมื่ออันคำมาอยากรับอยากรับ คืนจะเลย สองโมงกลางคืน ไปไปนอน เบิ่งให้นะ นะโอเคเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ลาก่อน <laughs>